ใต้หน้ากากที่ฉันยิ้ม เธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้แกล้งเป็นดีใจ ให้เธอเดินไปไม่ต้องลำบาก เธอจะรู้ไหม ว่าใจดวงนี้มันแทบจะขาดเห็นฉันเป็นตัวร้าย รู้ไหมว่าใจรักเธอขนาดในตอนที่เธอไป ฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี
โอเคนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องโบลอนนะคะ ก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นะทุกคนเหมือนเดิมเลย ก็จะมาสอนตัดต่อแบบว่าเอาเพลงมา เอ้ยไม่ใช่ เอาข้อความมาใส่ในรูป เอาเพลงมาใส่ในรูปนะทุกคน ก่อนอื่นเลยทุกคนก็ต้องไปที่ TikTok พอกดเข้าไปที่ TikTok เสร็จก็ให้ทุกคนเลือกหาเพลงที่ท่านผู้ชมต้องสนใจนะท่านผู้ชมสนใจที่จะมาทำคลิปนะ เราก็หาเพลงใต้หน้ากากที่ฉันยิ้ม แล้วก็กดเข้าไป ก็กดเข้าไปที่เพลงรูปกลมๆนะท่านผู้ชม แล้วก็เลื่อนหาที่มันเป็น background ไม่ใช่พื้นหลังสีดำหมดนะทุกคน อันนี้ก็ไม่ใช่ ก็เลื่อนหาตัวที่เป็นสีดำหมดนะแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ให้เลื่อนหาตัวที่สีดำแต่เราจะเอาตัวนี้แหละ ตัวนี้
เธอรู้ไหมว่าฉันร้องไห้
พอได้เสร็จก็ให้ผู้ชมกดบันทึก มันไม่มีบันทึกก็กดคัดลอกลิงก์นะท่านผู้ชม กดมาที่คัดลอกลิงก์ เราจะคัดลอกลิงก์ไปวางในแอปดาวน์โหลดของ TikTok อีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชม ใช่แล้วแบบว่าให้เอาไปวาง มันไม่มีตัวดาวน์โหลดมาก็มาที่ TikTok ดาวน์โหลด แล้วก็กดมาที่วิดีโอดาวน์โหลด ก็ท่านผู้ชมดาวน์โหลดลิงก์มันจะมาให้อัตโนมัติเลยนะท่านผู้ชม พอดาวน์โหลดเสร็จก็กดมาที่CapCut เหมือนเดิม พอCapCut เสร็จก็กดมาที่รูปภาพ เลือกหารูปเราที่เราจะใส่นะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมเลือกหารูปของท่านผู้ชม แล้วก็เจอมาแล้วอันนี้เป็นรูปเราเองนะท่านผู้ชม สวยไหมไม่สวยหรอกใช่ดี เราไม่สวยหรอกนะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาที่เพิ่ม overlay แล้วก็กดเข้ามาที่วิดีโอ แล้วก็กดเพิ่มนะท่านผู้ชม พอกดเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมขยายนะท่านผู้ชม ขยายออกจนกว่าจะพอดี ไม่ใช่จนกว่าจะพอดีสิ จนกว่าจะถูกใจท่านผู้ชมเองนั่นแหละเออแต่ว่าเราจะไม่ขยายใหญ่มากนะท่านผู้ชม พอขยายเสร็จก็ให้กดมาที่แบ่งฉาก พอแบ่งฉาก พอท่านผู้ชมกดแบ่งฉากเสร็จแล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมก็มาที่สีซีดนะท่านผู้ชม สีซีด แต่ว่าถ้าเป็นเอาเป็นนุ่มนวลหรืออะไร แสงของไม่ใช่ แสง เอ้ยไม่ใช่แสงดิ แสงของข้อความมันจะไม่สว่างมากท่านผู้ชม มันจะไม่เป็นแบบว่าไม่เรืองแสงนะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยนะท่านผู้ชม พอท่านผู้ชมทำเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้ท่านผู้ชมเลื่อนดูคลิปของท่านผู้ชมนะว่าข้อความมันขาดหายไปหรือเปล่าแบบท่านผู้ชมขยายใหญ่เกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าบางตัวที่เราไปเอามาข้อความเขาก็จะใหญ่เป็นบางคำนะท่านผู้ชมมันไม่เท่ากัน คือรูปเนี่ยจะท่านผู้ชมจะใส่โยกแยกหรือว่าอะไรก็ได้นะ รูปเราหรือว่าไม่ใส่อะไรก็ได้นะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แต่ว่าเราน่าจะเราใส่หรือไม่ใส่ดีนะ เราว่าเราน่าจะไม่ใส่ดีกว่ามั้งเพราะว่าไม่สวย แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดเลยนะท่านผู้ชม พอท่านผู้ชมทำเสร็จก็กดมาที่ดาวน์โหลดเลยนะท่านผู้ชม ดูคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโบรอนด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปทำคลิปสอนตัดต่ออะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านคลิปได้เลยนะท่านผู้ชม ด้านล่างคลิปได้เลย
ฉันยังอวยพรให้เธอนั้นโชคดี